เปิดภาพคุณพ่ออิงฟ้าวราหะหลังลูกสาวเปลี่ยนเป็นสาวผมสั้นเหมือนกันเป๊ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งที่ยังฮอตต่อเนื่องและหน้าที่การงานเข้ามารุมเร้าอย่างมากสำหรับนางงามมหาชนอิงฟ้าวราหะรองอันดับ1มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 และก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ออกมาทำให้แฟนๆฮือฮาวิดวิวกันลั่นกับลุคใหม่เป็นสาวผมสั้นน่ารักสดใส งานนี้สวยเฉี่ยวมีเสน่ห์สะกดทุกสายตาทำเอาแฟนๆแห่กดไลค์ล้านแสนพร้อมคอมเมนต์ชื่นชมว่าสวยมากกันเพียบล่าสุดเธอมาในลุคคนสุดเท่มาดหล่อที่ทำเอาหลายคนนั้นหลงรักเธอเข้าไปอีก ซึ่งเธอนั้นได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว FA Info 8 และมีภาพคุณพ่อด้วยพร้อมข้อความระบุว่าวันนี้คิดถึงพ่อเลยอยากรู้ว่าถ้าอยากจะหล่อจะเหมือนสักแค่ไหนก็ยังหล่อสู้พ่อไม่ได้อยู่ดี ท่ามกลางแฟนคลับทั่วเอเชียแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมความหล่อของพ่อลูกคู่นี้จำนวนมากอาทิหล่อเหมือนพ่อเลยพ่อพ่อหล่อมากเลยเมื่อวานสวยวันนี้หล่อ อย่างไรก็ตามก็นับว่าไม่ว่าสาวอิงฟ้าจะมาลุคไหนก็สวยแป๊รอดทุกลุคจริงๆค่ะและนับว่าเป็นครั้งแรกที่หลายคนเพิ่งเคยเห็นหน้าคุณพ่อของอิงฟ้า ขอขอบคุณภาพจาก FA Info 8 เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews